ค่ะสวัสดีนะคะ มาดูพี่น้องนะคะยายเอียดจะพามาดู ขนุนหรือว่าบักหมี่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ สุกแล้วนะคะ อันนี้คือต้นเล็ก ไม่เป็นต้นเล็กอันนี้คือลูกเล็กนะคะ นี่คือลูกเล็กนะคะอุ้ยหอมหอมพี่น้อง เนื้อเยอะเม็ดเล็กเนื้อเยอะนะคะนี่พี่น้อง อันนี้คือเฉพาะลูกเล็กนะคะลูกใหญ่ยังไม่ ลูกใหญ่ๆโตๆยังไม่สุกนะคะอันนี้ก็คือลูกเล็กเนาะยายเอียดจะแกะให้ชมนะคะนี่คือเนื้อของเขานะคะพี่น้องนี่ เนื้อของเขานะคะ ยายเอียดจะแกะให้ชมนะคะเนื้อเยอะมากพันธุ์ดีสีทองนะคะนี่พี่น้อง แกะให้ชมใหม่ๆเลยนะคะ สุกคาต้นเด้อพี่น้องนี่นะคะ รีบจับจองกันนะคะ รีบจับจองกันนะคะนี่พี่น้องนะคะ สุกแล้วนะคะบักหมี่พี่เบิ่งเนื้อเขานะคะเบิ่งเนื้อเขานะคะ หอมมากเลยนะคะ นี่พี่น้องนะคะ นี่จะพามาแกะนะคะ นี่คือขนุนที่เราปลูกเองนะคะมีความภูมิใจและก็นำเสนอว่ามันอร่อยมากนะคะ นี่นะคะ ปลูกนี่ปลูกจากเม็ดเด้อพี่น้องนะคะเขาสุกแบบนี้แหละนะคะยายเอียดก็เอาเม็ดเขานะคะ เอาไปฝังตามหัวข้างบ้านนะคะพี่น้องเขาก็เกิดนะคะนี่พี่น้องนะคะ เนื้อเยอะมากเลยแล้วก็อร่อยหอมหวานนะคะ นี่ เดี๋ยวยายเอียดจะมาแกะให้ชมนะคะ แกะให้เบิ่งให้เบิดเลยนะคะว่าเนื้อหลายจริงบ่อันนี้คือลูกเล็กนะคะลูกเล็กๆนะคะไม่ใช่ลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่ๆเลยอีกประมาณ10กว่าลูก10กว่าลูกนะคะยังไม่สุกนะคะ กำลังหอมฉุยเลยนะคะ แต่จะให้เขาสุกคาเครือนะคะยายเอียดถึงจะเอาลงนะคะนี่พี่น้องนะคะ นี่นะคะนี่นะคะนี่พี่น้อง เนื้อหลายๆหอมหอมมากๆเลยนะคะ หอมมากมายเลยนะคะเดี๋ยวมาชิมกับยายเอียดนะคะ ยายเอียดจะแกะให้ชมหมดทุกเม็ดเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะยายเอียดมาแล้วนะคะ บะหมี่พี่น้องสุกแล้วนะคะ ขนุนหรือว่าบะหมี่ยายเอียดสุกแล้วนะคะพี่น้องบัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่พี่น้องพันธุ์ดีสีทองเนื้อเยอะเม็ดเล็กนะคะนี่เนื้อเยอะมากเลยพี่น้องนะคะ หอมหวานมากมายหอมตลบอบอวนเลยนะคะตอนนี้นะคะ มาค่ะมากินกับยายเอียดค่ะนะคะพี่น้องนะคะ พี่ ไม่ผิดหวังเลยนะคะไม่ผิดหวังนะคะนี่ก็คือเม็ดเขานะคะยายเอียดแกะเม็ดออกแล้วนะคะเนื้อเขาเยอะมากเลยนะคะพันธุ์ดีพี่น้องหอมอร่อยรับรองอร่อยแน่นะคะ ถ้าชอบก็ <laughs> กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งตะติ้งติ้งเด้อพี่น้องเด้อนะคะนี่นะคะ มากินบักมี่บักมี่หรือว่าขนุนกับยายเอียดนะคะ แซ่บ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 ค่ะปอกแล้วนะคะ พี่น้องคุณอ่ะ เบิ้งบัวเขานะคะ บัวใหญ่มากนะคะพี่น้องบัวใหญ่มากเลยนะคะเด็ดนะคะ บักมี่สวนพี่น้องยายเอียดปลูกเองนะคะปลูกเองใส่ปุ๋ยคอกเข้านี่แหละนะคะพี่น้องนะคะ เนี่ย มีแต่บัวใหญ่ๆนะคะพี่น้องนะคะ หอมหวานอร่อยนะคะ มากินกับยายเอียดค่ะนะคะพี่น้องแกะแล้วเรียบร้อยนะคะ แกะแล้วแกะแล้วค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ